ก็หลังจาก part ที่แล้วที่เรา ได้ทำการปลดล็อกไรเดอร์โชวะกันไปเป็นที่เรียบร้อยหมดทุกตัวแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแก่การเปิดพระรอง ด่านแรกคือซีโร่นอต เราเอาเดนโอไปสู้แล้วกัน เราเอาพระเอกกับพระรองมาตีกันดีกว่า โอเค นี่ไงเดนโอ พระเอกมาแล้ว รอให้มันมีด่านของไอ้ไอ้นี่ก่อน กาแท็ก พระเอกมาแล้ว
行くよ。
อีคือยอ เอามาแล้วสินะ โซะ มีเวลาด้วยสิบนาที อุ้ยกล่องทอง ชึบ เซโรนอต
最初に言っておく。俺はかなり強い。ここを通りたければ
อียะ
俺を倒していけよ。
僕にはやらないといけないことがあるんだ。
นี่ จงเลือนหายไปกับกาลเวลาซะ นี่ นี่ ท่าไม้ตาย part two รถฟอร์ม ขอตกนายได้ใช่ไหม ไม่ใช่สิ ต้อง ขอลองตกนาย สักอย่างแหละเออ ฉันจะลองตกนายดูเออ มันเป็นประโยคบอกเล่าไม่ใช่ประโยคคำถาม ถ้าเป็นประโยคคำถามมันต้องเป็นไอริวทารอส ไอสองตัวนี้ผมจำรูปประโยคมันคล้ายๆกัน นี่ เฮ้ย มาเลยแอคฟอร์ม ความแข็งแกร่งของข้าจะทำให้เจ้าร่ำไห้ กันฟอร์ม ขอจัดการนายได้ใช่ไหม ไม่ฟังคำตอบละ หมด ท่าไม้ตาย part two เราต้องรีบไปละเราโมเก็บเกรดไม่ได้ละ เพราะมันจำกัดเวลา
少しはできるようだ。
เซโรนอต โอ้ย
僕にはやらないといけないことがあるんだ。
โอ้ย โอ้ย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  ลอดฟอร์ม ออกมาเลยกินทลอสเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อุราทลอส สอแหละ ขอขึ้นไปเก็บกล่องทองก่อนนะ ตีกำแพงทำไมกำแพงมันทำอะไรผิด มาเจอกันหน่อยมา ตีตีรัวเลยนัวเลยเมื่อกี้
お前に頼んでも大丈夫だ。
ท่าไม้ตาย part ทู อันนี้เป็นบังคับเคลียร์ เอากดเอาอีกแล้ว แป๊บนึงนะ ขอเก็บกล่องแป๊บนึง อ่าเลือดเหรอแมว ไม่อยากได้ มานา เฮ้ย นิวเรนโอ
新しい電王の力見せてあげるよ。
เท็ดดี้
さっさと片付けてやるよ。
โอ้ยโอ้ย
ここはとりあえず手を借りて。
お待たせ。奴を倒すよ。
ก็
悪くても僕はやるよ。
ขอจัดการนายได้ใช่ไหม ไม่ขอฟังคำตอบละ อีพยอ พ่อไม่ตายสเปเชียล โอ้ย เฮ้ย ซิก ซิกบอกกูไม่ไหวแล้วสี่ตัวเฮียนี่
大したことないね。
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ไม่ตั้งใจกดแต่กดโดนก็ดีแล้ว เฮ้ย ริวทาร์ออกมาเอง
結構できるみたいだね。
แล้วเสียเวลากูไหมเนี่ยเสียเวลากูฟรีเลยไม่ยอมบอกอะไรเลยฮัลโหล เหลือยี่สิบวิมันจะบ้าจะเล่นยังไงวะ อ้าวหมดเวลาก็ไม่เป็นไรนี่ หนีอีกแล้ว
君たちには嘘をつく
อ้าวแล้ว หมดเวลาคือยังไงอ่ะ ก็ไม่เห็นมีผลอะไรนี่
やるしかない。だからもう一度。
どういうこと？
ฮึด
僕もやればできるんだ。
ใช้หอกเหมือนกัน ไม่ใช่หอกสีเงา ฉันไม่ไหวละ เซโรนอต
最初に言っておく。
悪いがここで消えてもらおう。
เฮ้อ
早くなんとかしないと。君たちには。
โอ้ย อือ ฮึด อือ เฮ้ย กะจะเก็บไว้เล่นนะ กะไว้เก็บไว้กินนม <laughs> เอากะไว้กินเป็นขนมหวานข้าวไม้ตาย special
みんな行くよ。
俺たちが守って壊させはしない。
ย่า ซิก ใจซิก แล้วถ้ามาตะถ้าไม้ตายมันสวยมากเลยพอมีซิกมา เฮ้ย ขอบคุณมาก ได้เวลา เชาถามไม่ใช่ ทุกคนเอาแล้วนะ ไดนามิกชับ
ダイナミック。
釣られちゃうパターン。
ไลเนอร์ฟอร์ม
そろそろ限界かも。
ย่า
いやー、大物だね。
弱くて運が悪くても僕はやるよ。
ฮะ อุ้ย ได้เดนโอ ร่างรวม ผลไม้รวม ได้เซโรนอตแล้วปะ เนี่ย unlock เซโรนอต อันนี้โซดิอาร์ตปะ แล้วนี่คือตัวอะไรอะ มองไม่ออกว่ะ เหมือนของพวกเบลดเลย ใช่ป่ะ นี่โพดำนี่ใช่ไหม เนี่ยเบลด เราเดี๋ยวเราต่อ จี ที อีกตาหนึ่งก็ได้ เราต่อ จี ที อีกด่านหนึ่งก็ได้ในคลิปนี้ เราก็จะเอา นี่เลย
みんなの居場所は俺が守る。
มี จี ที กับ จี โฟร์
変身。
แปลงร่าง เราจะเอาอากิโตะ ไปเล่นกัน เฮ้ย ไม่ได้เล่นอากิโตะมานานเหมือนกันนะ
絶対にみんなの未来守ってみせる。僕が相手だ。
เฮ้ย คือชุบ ฮ่า เฮ้ยเฮ้ย
いい感じだな。
ฮ่าฮ่า
いい感じだな。
เฮ้ย Shining Form กดโดนอีกแล้ว นี่ เฮ้ย นี่เอาลง เอา จี โฟร์ มาลงปะ เอ้า คืออะไรต้องจัดการปะ เฮ้ยถึงขั้นต้องทำลายเครื่องบินแล้วเหรอ
やりましたよ。
เฮ้ยถึงขั้นต้องทำลายเครื่องบินแล้วเหรอวะ จริงจังวะเนี่ย อะไรกัน โอ้ย เชี่ยกูงงมาก งงมากต้องให้ตีกับเครื่องบินเนี่ยนะ และไอ้นี่บินสูงมาก ไอ้เหี้ย ให้ไรเดอร์มาต่อยกับเครื่องบินบ้าแล้ว ไรเดอร์นะเว้ย ใครออกแบบเกมเนี่ย แรกๆเกมมันก็ดีอยู่หรอก หลังๆเกมอะไรเนี่ย เฮ้ย จี ทรี อะไรกัน
アギトを発見しました。殲滅します。難しい状況ですね。
เฮ้ย อ่าแมกมาฟอร์ม แค่ชุดเกราะกากๆของกรมตำรวจอะทำอะไรไม่ได้หรอกนะ รู้ไว้ซะ ฮึฮึฮึ บอกแล้วว่าชุดเกราะกากๆทำอะไรไม่ได้หรอก
まだ戦える。
อะไรอะ จี โฟร์ หรือว่าอะไร
俺は死を背負い、
จี โฟร์ ยังด้วย
お前は生を背負っている。どちらが正しいか、今この場で答えを出すか。ジーフォーシステム出動。
อีกแล้วเหรอ
ありがとうございます。助かりました。
อือไอไอตัวนี้ง่ายหน่อย ไอลำนี้มันง่ายหน่อยเพราะมันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้แท่นกระโดดพอดี
お前のたわごとだ。
อือ อือ แมกมาฟอร์ม
これが大いなる力だ。
ชิ
大いなる力を得た俺にかなうものか。
เอาลันนะ เครื่องบินอีกแล้วเหรอมึงอยู่ไหนเนี่ยเอา เดี๋ยวก่อน ขอจัดการมดปลวกก่อน
これが俺の答えだ。
やりましたよ。
เอาล่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาของเราแล้ว Shining Form
アギトのために、人間のために。
ยี่ยอ
お前には信じ。
ありましたよ。
これが俺の答えだ。
โหย อุ้ยกล่องทองว่ะ ถ้าไปเข้าจากด้านนู้นเหรอ ช่างมันแล้วกัน จี ทรี
命を守るのに理由なんていらない。ここは僕に任せてください。僕が相手だ。
いい感じだな。
บอกแล้วไงว่าชุดเกราะกากาของกรมตำรวจอะมันทำอะไรไม่ได้ ขนาดเวลาจะใช้ยังต้องสวิตช์ไมค์เลย
武器を置いておとなしくしろ。小室さん、落ち着いてください。僕はまだ大丈夫です。
เฮ้ย อีกสักรอบหนึ่งไหม อย่า ย่า
頼みます。
จบ
よし、これで一安心。
อู้ unlock อะไรกันเนี่ย ตัวอะไรอะ ทรี เอ็กซ์ unlock แล้วเหมือนกัน ต่อไปเป็นฮิบิกิสินะ ใน part น่าจะเป็นฮิบิกิ แล้วก็เป็นเบลโด แล้วก็เป็นโฟเซ โอเคครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่เมื่อโอกาส see you.